สวัสดีครับ พาน้องหมามาขี่ล้อเดียวชมสวนครับ บอบาชอบ บอบาชอบมากครับ ไม่ได้ขี่ตั้งสองเดือนแล้วมั้ง ยังพอขี่เป็นอยู่ ชมวิวครับ กลับยังไงวะ หมาชอบเปล่า อากาศดีมากเลยครับ แต่งคริสต์มาสด้วย อนาคตตรงนี้จะเป็นสระน้ำครับ เป็นสโมสรนะครับ ใส่รองเท้าคู่นี้ขี่ยากที่ไหน นะครับมีม้านั่งตัวเดียวครับ นี่เขาขี่สเก็ตบอร์ดกันด้วย ครับ เฮ้ยชอบเปล่า ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปสุดซอยเลย นี่มีคนตีแบดกันด้วยนะเนี่ย ตีแบดกันด้วย
นี่แม่เมียแม่เมียตีแบดอยู่ แม่เมียตีแบด
ชอบมา หมู่บ้านก็ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ ท้ายซอยครับ อืม ประวัติชอบดูดิ มีความสุขเลย ประวัติชอบมากชิล นี่ครับ มาถึงซอยยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่ก็มีคนมาซื้อ นี่ครับ ตอนนี้สร้างถึงยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าตอนนี้ไม่เข้าครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ ซอยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับ น่าจะจับจองได้อยู่ สามล้านกว่าครับ สามล้านกว่า น่าสนใจยังสร้างไม่เสร็จเลย ซื้อมาทำสวนก็ลำบาก นี่มีกล้องวงจรปิดด้วย ตึกบังกันไปหมดเลย ทำสวนลำบาก เสียงนกจิบจิบจับจับ ครับ เส้นนี้เป็นถนนเดิน เป็นซอยเป็นข้างข้างเดียวนะครับ เป็นเสน่ห์ของหมู่บ้านนี้ กับรั้วเตี้ยครับ เวลา ขับเข้าซอยไม่ต้องดูซ้ายดูขวา ชอบเปล่า วันนี้เมื่อยขามาก ถ้าเดินคงไม่ไหวเจ็บข้อเจ็บ เขาเรียกเจ็บเอ็นร้อยหวายมั้ง ก็ดีมีล้อเดียวไว้ ใช้อาทิตย์ละครั้ง ขี่เรียบๆก็ถนอมล้อดีไม่พัง มีสแปร์ไว้ คอยซ่อม นะครับดูรถครับ สุดยอดรถทุกขอบ นี่ บรรยากาศครับโอ้โหรถยกสูงครับ นี่เล่นรถบังคับเท่ไปเลย คันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อมาประกอบเองอะครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับผมหาซื้ออยู่เหมือนกัน
หมื่นมัน
อ๋อเป็นหมื่นเลยครับอืม
มัน body เหล็ก แชสซีเหล็ก
ขอบคุณ สวยเลย
แต่งนะ
แล้วมันเร็วสุดได้เท่าไหร่ครับ
มันรถพวกนี้มันไม่เร็วครับ
อ๋อ ขอบคุณ
เป็นรถไต่
ขอบคุณครับ
สนาม
อ่า พาบาบาวิ่งหน่อยดีกว่า อ่ะ ลง เอาไปออกกำลังกายซะ ไป บายบาย